รับขนมปังแล้ว
อันนี้ <laughs> มีคนให้อาหารพะยูนนะครับ ดูชัดๆดูชัดๆพะยูนอะ
อย่าไปเอาอาหารปลานะ
โคตรเหนื่อย
ไม่ใช่ชะโดธรรมดาแล้วชะโดผสมบึก
จะกล่องรถทำไมกันนี่เนี่ย
ไปแล้ว เดี๋ยวไปอีกแล้ว อันนี้ปลาบึกไปแล้ว บัว กูจำรออยู่นะบัว
ขอเป็นปลาตะเพียนแล้วกัน
ขึ้นมากินเลยกว่าจะเป่าได้เป่าจนแก้มป่องแล้วเนี่ย
เป็นปลาซิวแล้วกัน
มันไม่ออกเนี่ยเป่าจนแก้มป่องแล้ว
ป้าจอบป๋องใหม่เลย
ก็เจาะป๋องใหม่เลย
ป้าบอกว่าจะเจอป๋องใหม่ไงมีป๋องเดียว
ถ่ายรูปปลาบึกหน่อย
เอาบุ้ม
เขาได้รับอาหารจากเด็ก
มา
ให้อาหารปลาเร็ว
ให้อาหารปลาเร็ว
อันนั้นแหละ
แตงโมก็มีนะ
หมดแล้ว กล้องเอาไปเอามาให้
อันนี้อาหารปลา ให้อาหารปลา
อาหารปลา
เรือหนึ่งเรือ